สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์Family นะคะ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พาคนไข้ของเราออกมาเดินยืดเส้นยืดสายนะคะ คุณหมอบอกว่า ให้น้องจู เดินเล่นนะคะ วันนี้ลองให้น้องจูมาเดินเล่นเป็นปกติดูบ้าง ให้ออกมาจากบ้านแล้วก็ มาเล่นน้ำดูนะคะ ว่าเขาจะ สดใสร่าเริงไหม วันนี้คนไข้ของเรา แอะแอะแอะ พ่อจ๋าเพี้ยมือเลยหยิบดินอีกแล้ว
ไปไป
ใช่บอก นะ วันนี้อึคนไข้ของเราค่อนข้างดีขึ้นนะคะแม่แม่พ่อจ๋า วันนี้อึคนไข้ของเราดีขึ้น ไม่ค่อยมีดินปน แต่ก็ต้องระวังนะคะแม่ ห้ามไม่ให้กินดินเพิ่ม วันนี้คนไข้ของเราออกมายืดเส้นยืดสาย อ่ะหนูเป็นไงแอะ
โอ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะนี่อะไรไปเลยไปเลย
หัวอาหาร หัวอาหารใช่ไหมพ่อจ๋า
หัวอาหารอะไรก็ไม่อยากกิน ไปไปไป
อันนี้เป็นหัวอาหารเม็ดช้างนะคะ ที่มันหก นึกว่าหอบดินใส่ปากอีก
ไปเลยไปเลยไป ไอ้เสือทหารนี่ใช่
โอ้ย พี่หนาว พี่หนาวคิดถึงพี่จูเหรอลูก น้องคิดถึงพี่จู ต้องช่วงนี้ต้องระวังไม่ให้กินดินเพิ่ม แต่ว่าโดยรวมแล้วอึดีขึ้นค่ะอึดีขึ้นอาจจะยังมีเพลียเพลียอาจจะยังมีอาการแบบเหนื่อยๆ เนื่องจากว่าไม่ค่อยกินอะไรหลายวันนะคะ วันนี้ก็พามาเดินเล่นรู้สึกว่าเดินกระฉับกระเฉงขึ้นหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไฟสีไม่ไฟสีหมุยดอก
โอ้ย หนาวไหนพี่จูเรียกพี่จูเร็ว
เดี๋ยวไปดูว่าหมุยหมุย เดี๋ยวไปดูว่า
หลาไม่มีเพื่อนเล่นหลายวันวะลูก โอ้ยหลาไม่มีเพื่อนเล่นหลายวันเลยเนี่ย ใช่ไหม ต้นหนาวแม่แม่คิดถึงต้นหนาวด้วยเนี่ย ต้นหนาวยังคึกคักอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะแม่แม่โอ้ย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  หนูเอาอะไรลูก <laughs> เอาอะไรอะ ไหนอ้อนพ่อเอาอะไร ไหนหนูจะเอาอะไร เปิดกระติกไหนเปิดกระติกทำไง
ปกติก่อน เปิดได้เออเปิด เปิดยังไง
ไหนเปิดกระติกทำยังไง
เปิดได้เปิดหน้าไหน เปิดหน้าไหนหมุยหมุย ฮะ โอ้
เปิดกระติกทำไง เปิดกระติก บอกน้องมาช่วยเปิดเร็ว น้อง น้องมาช่วยเปิดเร็ว
เอา เอา
น้องมาเร็วน้องเร็ว
มานะ
มาเร็วมาเร็ว โอ้
โอ้ย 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 โอ้ย
<laughs> ทำอะไรอย่างนั้น
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อย่างนี้
น้องอยากกินน้ำแข็งด้วย
กินซะ อยากกินซะ อยากกินซะอยากกิน
นนนน
เป็นแนวนี้มันไม่ได้หรอกไม่ได้เด้อ
เมื่อไหร่พี่จูจะหายหนาวอยากเล่นอยากเล่นสไลเดอร์กับพี่จูแล้ว แกะอะไรกินอีกฮะ โอ้
ครับ
<laughs> มีเด็กขอกินด้วย มีเด็กขอกินด้วยอะ
โอ้ย
โอ้ย พี่จูเอาแล้วยัง
เอาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทหารเอตัวนี้
ทหารเอ
ทหารเอ ทหารเอหน่อยเด้อดูเอ้ยโอ้ยทหารเอเด้อล่ะ
ไหน
ทหารเอซะ เป็นทหารเอบ้าจะเป็นทหาร
โอ้
ทหารเอ
ดูขา กินอะไรลูก เด็ดกินยอดไผ่อ่อนนะคะ อะหนูรีบหายนะแม่แม่คิดถึงหมูนี่ค่ะ วันนี้คุณหมอบอกว่าให้ลอง เดินมาเดินเล่นนะคะลองแบบ ทำกิจวัตรประจำวันปกติวันนี้พามาลงมาเล่นน้ำแล้วก็พามาเดินยืดเส้นยืดสายแล้วก็ให้เขาได้ หายอดใบไผ่อ่อนกินนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่พ่อจ๋านี่ยอดอ่อนๆเลยนี่ ยอดอ่อนเลย อร่อยไหมลูกโอ้ยให้พ่อจ๋าเก็บให้เหรอ ให้พ่อจ๋าเก็บให้นะคะช่วงนี้อาจจะยังแบบว่าอ่อนแรงแบบเพลียๆบ้างอาจจะยังเพลียๆเหนื่อยๆอยู่ ไปเร็วอ้ำอ้ำ ไปเร็ว
ฟันสันมันแก่นพ่อแม่เอ้ย
หยวกกล้วยอ่อนๆ
มังกังกามังกังกา นุกเขียนเวียนอะไรยังเห็นเห็นอะไรอีกนางอะไร ไหม
กินหยวกกล้วยอ่อนๆค่ะอารมณ์ดีแล้ว
ฮะ
อารมณ์ดีแล้วยังลูก รู้สึกว่าโบกมือโอ้โบกมือ โบกหูบ่อยขึ้น โบกหู อย่ากวน
ขออภัยค่ะตัว
ก็ไป
เนาะ
อารมณ์ดีแล้วลูกเนาะ
นักข่าวภาคพิษมั้งนี่ บวกยังมั้งนี่
โบกหูบ่อยขึ้นอร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก
อ้าวอ้าว
พ่อจ๋าอย่าบัง อย่าบังอย่าบังหนาวจะกินด้วย
เอาให้มา
หนาวอ่ำอ่ำ กินแซ่บกินนัวแล้ว เอาอ่อนๆนะลูก
ยังได้ปะ
แม่แม่ต้องรีบบำรุงจูซะแล้วเริ่มกินอร่อยแล้ว กราบขอบพระคุณทุกความห่วงใยทุกกำลังใจนะคะอร่อยไหมลูก
ยำหมูยำหมี
เอาอ่อนๆให้หนูอีกหน่อย
เอามังคุยคุยกึ่ง
โอ้ยเก่งนั่นนั่นด้วยพ่อจ้านี่ตรงที่พี่หนงตัดไว้
นี่เลย
อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ
โอ้ย หูทองหูแทงละ
อร่อยไหมลูก โอ้ย ต้องเอาอันอ่อนๆ อร่อยไหม หนูจะหายแล้วแม่แม่ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ หนูเริ่มดีขึ้นแล้วหนูเริ่มกินได้เยอะขึ้นบ่อยขึ้นแล้ว
หนูเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
โอ้ยอาเต้นด้วย
หนูเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เอ็นเอ็น
หนูเลิกแล้วค่ะ
เอ็น
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
โอ้ยโบกหูบ่อยขึ้นนะคะแสดงถือว่าแบบสบายตัวขึ้น อาจะนั่งเหรอลูก
อันนี้ไปต้ม
หนูจะนั่งเหรอลูก
ต้มน้ำพริกนี่สุดยอด
ไปแล้วไปแล้ว ต้นหนาวมาแล้วต้นหนาว ต้นหนาว
อืม นี่แหละครับเอา เอาเอาเอา
หนาว ต้นหนาวมาแล้วไปเล่นโคลนมา
ไปใส่แล้วล่ะ
ไปเล่นโคลนมามากินกับพ่อแล้วหนาวแล้ว อ่ะพ่อ
เอานี่มั้ง
ให้พ่อให้พ่อเอาให้เร็ว อันนี้ต้นหนาวนะคะแม่ดูสภาพ
โอ้ยโอ้ย
ไปเล่นโคลนมา
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อืมอืมอืม อืม
หมูพอแล้วหมู หมูทำอะไรนะ
ยัง
อันนี้ต้นหนาว ต้นหนาวอร่อยไหม
แซ่บบ่
อ้ายอร่อย อร่อยไหมหนาว หนาวไปเล่นโคลนมานะคะ ไปเล่นโคลนมา พี่จูไปเล่นน้ำแล้วนั้นโอ้ย
อืม
ถูยายเออ
ยอม
อันนี้ยาย ถูคุณยาย อันนี้ลูกลูกช้างหรือว่าลูกควายนี่ ลงทุ่งนาแล้วค่ะแม่แม่อะ หนาว
เกีย
ต้นหนาว
กินก็สร้างไปหรอ
พ่อจ๋า ลูกควายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูก
หนาว ลูกช้างหรือว่าลูกควายน้อยนี่ดู
โอ้ ย
อันนี้ปลักวัวหรือว่าปลักควาย แม่แม่ดูต้นหนาว หนาว
โอ้
พี่จูมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย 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 ต้นหนาว ทำไมต้นหนาวสนุกกว่าเพื่อนลูก ฮะ โอ้ยโอ้ย พี่จูบอกว่าอะไรนักหนาเนี่ย ดื้อกว่าเพื่อน
อยู่กันใกล้ๆกันหมด
อาหมู อาหมูกินอะไรลูก
กินหญ้าค่ะ
กินอะไรเหรอ
กินหญ้าค่ะ
โอ
มากับยาย้ค่ะ
ย วันนี้หนูมากับใคร
กับยายค่ะ
วันนี้จูมากับยาย ลงเลย
นี่ เมียลงเนื้อมันจมเลยอย่างนี้นะ จมเลยนะ
ดูตัวป่วน
บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
ดูตัวป่วน
โอ้ย หมุนไม่เบิดจักแม่เจ้าของอยู่หม่องไหนหมุนไปปั๊บ ปะมังรังเตนังก้อนสันมันกันโมเมเอ้ย มังกังกามา
อาหมูกินอะไรลูก จูเอ้ยโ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 อ้ย ฟังเสียงเรียก กิน ต้นกล้วย หมู หมูอารมณ์ดีแล้วยัง ต้นหนาว หนาว
นอนกิน
ถ้าจะขี้เกียจขนาดนั้น ช้างนอนกินนะคะแม่แม่เอาเอา เอาพี่จูไปดูน้อง น้องซนเหรอพี่จู ใครเขากินอย่างนั้น เขาเอามือถอนเอาลูก หนูจะแทะเอาเหมือนหนูไม่ได้ ต้นหนาว ดึงเอาลูก ดึงเอาค่อยๆดึงเออ <laughs> ยังดึงไม่ออก แม่วา แม่วาดึงให้ดู
เอาเปลี่ยนไหมแกเปลี่ยนท่าแล้ว แกเปลี่ยนท่ากันเลย
ดูความสน น้องพี่จู
มัดบาทมัดบาท
เร็วๆโอ้ยโอ้ย ง่วงนอนแล้วยัง จะขึ้นบ้านแล้วยังลูก เดินเล่นมาสักพักแล้วนะคะแม่แม่วันนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้น้องจูด้วยนะคะ หายวันหายคืน จะได้กลับมาล่าเริง แข็งแรงสดใสเหมือนเดิมสำหรับการอัปเดตวันนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแม่ขวัญอัปเดตเพิ่มอีก ฝากเป็นกำลังใจให้หมูจูแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพาเด็กๆขึ้นบ้านก่อน